การยิงขีปนาวุธเข้าใส่เครื่องบินดังกล่าวนะครับแต่ข่าวกรองของอังกฤษเนี่ยยืนยันนะครับว่าเป็นฝีมือของ ทหารของทางฝั่งรัสเซียเป็นหน่วยลับของรัสเซียเป็นคนดำเนินการซึ่งในศพก็ปรากฏว่าผู้เสียชีวิตทั้งหมด ที่อยู่บนเครื่องบินนะครับก็ถูกตัดหัว แล้วก็อังกฤษก็ประเมินว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย ทาง รัสเซียต้องการที่จะทำละครโรงใหญ่ให้โลกเห็นถึงผู้ที่ก่อการกบฏจะต้องได้รับ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศการต่างประเทศตอนนี้น่าจับตามองฮะเพราะว่าเรื่องของการลอบสังหารพริโกชิน นะครับแกนนำกลุ่มวากเนอร์คราวนี้ก็มีคำตอบจากวลาดาเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซีย ค่อนข้างจะชัดเจนรวมทั้งของทาง กลุ่มยูเครนด้วยนะครับว่าใครกันแน่เป็นคนลงมือ เริ่มต้นในเชิงปรากฏการณ์สื่อก็รายงานทั่วจูดี้จูรีอานีนะครับทนายของทรัมป์คนดังอับอายโดนแซะภาพทำประวัติผู้ต้องหา คดีเปลี่ยนผลการเลือกตั้งในรัฐเจอร์เจียเมื่อปี 2020 นะครับ ระหว่างรอรับทรัมป์บินตรงเข้ามอบตัวนะครับสำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่ากลายเป็นที่เลื่องลือเมื่อรูดี้ทนายความส่วนตัวของทรัมป์เข้ามอบตัว คดีเปลี่ยนการผลการเลือกตั้งในรัฐเจอร์เจียและต้องถ่ายภาพหน้าตรงทำประวัติกลายเป็นที่อับอายไปทั่ว ก่อนเจ้านายอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์จะบินเข้าทำการมอบตัวนะฮะสื่อฮือฮาทนายคู่ใจต้องบุกเข้าคฤหาสน์ นะครับไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเพื่อขอจ่ายเงินค่าธรรมเนียมฮะที่คงค้าง นะครับในขณะที่ CNN ก็ รายงานหมายเลข ภาพประจำตัวนักโทษของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เข้ามอบตัว คดีเลือกตั้งที่รัฐเจอร์เจีย โดน ดีเบตรีพับลิกัน หันไปจ้อ การลอบสังหารสงครามอเมริกันกับอดีต นักจัด Fox News ชื่อดัง สำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่าอดีตผู้นำสหรัฐอเมริกาโดนัลด์ทรัมป์นะครับเข้ามอบตัวคดีเลือกตั้งรัฐจอร์เจีย และกลายเป็นผู้นำสหรัฐอเมริกาคนแรกที่โดนถ่ายภาพทำประวัติ หน้าตรง จนโดนล่อขออภัยฮะจนโดนล้อไปทั่ว CNN ถึงขั้นบอกหมายเลขประจำตัวนักโทษของทรัมป์นะครับเกิดขึ้นหลังอดีตผู้นำ ไม่ยอมขึ้นดีเบตนะครับ กับรีพับลิกันรอบแรกแต่ ไปให้สัมภาษณ์กับ ชักเกอร์คาร์สันอดีตผู้จัด Fox News ที่โดนไล่ออก เปิดทฤษฎีสมคบคิดฮือฮาทั้งความพยายามลอบสังหารสงครามกลางเมืองสหรัฐอเมริกาที่อาจจะเกิดขึ้น ในขณะที่กลุ่มบริกส์นะครับก็มีการเห็นพ้อง นะครับ เงื่อนไขเปิดรับสมาชิกใหม่นะครับตั้งเป้าจัดระเบียบโลกลดอิทธิพลของตะวันตก สำนักข่าว AFP รายงานว่ากลุ่มบริกส์นะครับเห็นพ้องรับสมัครสมาชิกเพิ่ม และรับรองเงื่อนไขการพิจารณาสมาชิกใหม่ภายใต้เป้าหมายในการขยายอิทธิพล และจัดระเบียบโลกใหม่เพื่อลดการครอบงำของตะวันตกโดยเฉพาะสหรัฐอเมริกา นะครับในขณะที่ราคาน้ำมันก็ขึ้นมาเล็กน้อย นะครับทองลงหุ้นสหรัฐอเมริกาปิดลบจับตาที่ประชุมประจำปีของเฟดธนาคารกลางของสหรัฐอเมริกา ราคาน้ำมันขยับขึ้นได้แรงหนุนจากรายงานสต็อกเบนซิน สำรองในยุโรปลดลงส่วนวอลล์สตรีทและทองคำปิดลบนักลงทุนจับตาถ้อยแถลงของเจอโรมพาวเวล ประธานเฟดณที่ประชุมประจำปีของธนาคารกลางของสหรัฐอเมริกาในขณะที่เกาหลีเหนือก็ซัดสหรัฐอเมริกาจัดหาเครื่องบิน F-16 ให้กับยูเครนนะครับชี้กำลังผลักวิกฤตยูเครนเข้าสู่หายนะ นะครับ นิวเคลียร์ เกาหลีเหนือกล่าวโทษสหรัฐอเมริกานะครับกำลังผลักวิกฤต นะครับยูเครนเข้าสู่หายนะสงครามนิวเคลียร์ระดับโลก ด้วยการจัดหาเครื่องบิน F-16 นะครับให้แก่กองทัพของยูเครนพร้อมระบุวอชิงตันไม่มีสิทธิวิพากษ์วิจารณ์ ความร่วมมือทางทหารระหว่าง เปียงยางกับทางฝั่งของรัสเซีย ในขณะที่ ลือนอร์เวย์นะครับมีการตัดสินใจแล้วที่จะมอบเครื่องบิน F-16 นะครับ ให้กับยูเครนสู้กับรัสเซีย นอร์เวย์ก็เป็นหมูไม่กลัวน้ำร้อนฮะตัดสินใจบริจาคเครื่องบิน F-16 แก่ยูเครน สำหรับการต่อสู้นะครับต้านทานการรุกรานของรัสเซียตามรายงานของ TV2 นะครับสถานีโทรทัศน์สัญชาตินอร์เวย์ อ้างอิงแหล่งข่าวที่ไม่ประสงค์เอ่ยนามอย่างไรก็ตามจากข้อมูลพบว่าเครื่องบินที่เตรียมบริจาคเหล่านี้ อาจที่เป็นส่วนที่ทำการปลดประจำการไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะครับในขณะที่สหรัฐอเมริกาก็ยิ้มมุมปากปีหน้าไต้หวันก็จะเทงบประมาณอีก 100,000 ล้าน ดอลลาร์สหรัฐในการจัดซื้ออาวุธนะยุทโธปกรณ์รวมทั้งเครื่องบิน รับมือภัยคุกคามของจีน สิ่งที่เกิดขึ้นคือไต้หวันจะใช้ เงินพิเศษทำการจ่ายอีก 94,300 ล้านดอลลาร์สหรัฐ นะครับ เพื่อที่จะ ซื้อยุทโธปกรณ์ซึ่งก็มีมูลค่าราวนะ ประมาณ 100,000 ล้านบาท นะครับ จากการจัดซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์ในปีหน้า ในนั้นก็รวมถึงเครื่องบินขับไล่เพื่อยกระดับการป้องกันตัวเองจากภัยคุกคามจากจีน นะครับจากการเปิดเผยของ รัฐบาล นอกจากนี้แล้วยังมีระบบ ค้นหานะครับติดตามล้ำสมัย ที่จะรับมือเครื่องบินล่องหนของทางปักกิ่งด้วย นะครับประเด็นที่น่าสนใจแล้วก็เป็นไฮไลท์ นะครับก็สื่อตะวันตกก็รายงานเกี่ยวกับเรื่องของปรีโกจินเครื่องบินตกลือหนักปูตินล้างแค้นกบฏกลุ่มวากเนอร์ รอยเตอร์นะครับรายงานว่าเยฟเกนี พรีโกจินนายใหญ่ของบริษัทรับจ้าง วากเนอร์กรุ๊ปอยู่บนเครื่องบินที่ตกเมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมาทางเหนือของมอสโก โดยไม่มีผู้ รอดชีวิตนะครับและยังมีการระบุสาเหตุที่ทำให้กระแสข่าวลือต่างๆว่าเป็นการล้างแค้นของวลาดาเมียร์ปูติน ขณะที่ บาง <coughs> กลุ่มก็เชื่อว่าเป็นฝีมือของทางฝั่งของยูเครน ในขณะที่วลาดาเมียร์ปูตินตอนนี้ก็เอ่ยปากเป็นครั้งแรกสำหรับการตายของพริโกจินฮะเซเลนสกี้เหน็บทุกคนรู้ฝีมือใคร ประธานาธิบดีวลาดาเมียร์ปูตินแห่งรัสเซียนะครับออกมาพูดเป็นครั้งแรก เกี่ยวกับอุบัติเหตุเครื่องบินตกก่อนหน้านี้โดยมีข่าวว่าเยฟเกนี พริโกจิน บิ๊กบอสและก็สมาชิกระดับสูงคนอื่นๆของกลุ่มทหารวากเนอร์ เสียชีวิตในเหตุการณ์ครั้งนี้ด้วยขณะที่ประธานาธิบดีวลาดามีร์เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนยืนยันว่าไม่เกี่ยวข้อง และบอกทุกคน รู้ดีว่าเป็นฝีมือของใครนะครับ ประธานาธิบดี ปูตินเอ่ยปากพูดถึงเหตุการณ์นะฮะว่าเขายกย่องพรีโกจินและผู้นำกลุ่มวากเนอร์ของเขา ผมรู้ว่าพรีโกจินนะมารู้จัก พรีโกจินมาเป็นเวลานานแล้วนับตั้งแต่ทศวรรษ 1990 เขาเป็นชายที่มีชะตากรรมซับซ้อน เขาทำผิดพลาดร้ายแรงในชีวิต แต่เขาก็เคยบรรลุเป้าหมายที่ถูกต้องเช่นกันนะครับ ครั้งที่กล่าวปราศัยกับประชาชนชาวรัสเซียระหว่างกลุ่มวากเนอร์ก่อกบฏเมื่อ 23 ถึง 24 มิถุนายนปูตินได้เตือนเกี่ยวกับสงครามกลางเมือง เรียกพรีโกจินนะครับซึ่งครั้งหนึ่งเคยเป็นพันธมิตรของเขาว่าเป็นคนทรยศ นะครับ ครั้งที่กล่าวปราศัยในครั้งนั้น ปูตินยังกล่าวว่าสมาชิกกลุ่มวากเนอร์ที่เสียชีวิตในเครื่องบินตกมีส่วนสนับสนุนสำคัญกับปฏิบัติการพิเศษด้านการทหารของรัสเซียในยูเครนและรัสเซียจะจดจำสิ่งเหล่านี้ไม่มีวันลืม เขาบอกว่าการสืบสวนเหตุเครื่องบินตกต้องใช้เวลาแต่มันจะดำเนินการอย่างครบถ้วนนำไปสู่ข้อสรุป เชิงงานวิเคราะห์นะครับสถานการณ์ที่น่าสนใจก็คือกลุ่มบริกส์นะครับซึ่งตอนนี้มีการตั้งกลุ่มขึ้นมา แล้วก็ มีการเปิดรับสมาชิกเพิ่มขึ้นนะครับประเด็นที่น่าสนใจก็มีทางจีนแอฟริกาอินเดีย นะครับและก็จะมีทางฝรั่งเศสเข้าร่วมทำการจับมือ นะครับก่อนหน้านี้ก็มีการร่วมจัดตั้งประเทศที่สำคัญก็มีรัสเซียร่วมอยู่ด้วย นะครับการตั้งกลุ่มบริกส์ขึ้นมาก็เพื่อที่จะลดอิทธิพล นะครับของทางฝั่ง สหภาพยุโรปหรือตะวันตกนะครับโดยเฉพาะสหรัฐอเมริกา ที่ใช้หลักการกีดกันทางการค้าเป็นสำคัญ และเลิก ใช้เงินดอลลาร์สหรัฐนะครับแล้วก็มีรายงานว่าอาจจะมีการตั้งเงินสกุลใหม่ ขึ้นมา เพื่อที่จะใช้ในการค้าขายแต่ปัจจุบันมีการใช้เงินสกุลของแต่ละประเทศ ในการค้าขายโดยเฉพาะการซื้อพลังงาน การเสียชีวิตของปีโกจินนะฮะผมเรียนมาโดยตลอด ว่า เป็นความขัดแย้งที่เกิดขึ้นจริงนะครับคำพูดของวลาดาเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซีย ที่กล่าวหาปีโกจินว่าเป็นคนทรยศก่อการกบฏขึ้นมา ก็มีนักทฤษฎีสมคบคิด นะฮะก็มีการมองว่ารัสเซียร่วมกับพีโกจินเนี่ยนะฮะย้ายกำลังหาเหตุย้ายกำลังทหารวากเนอร์ ไป ตรงข้าม กับทางฝั่งของโปแลนด์นะเพื่อที่จะประชิดพรมแดนของโปแลนด์ ในเชิงงานสังเคราะห์ผมเรียนมาโดยตลอดนะครับมันเป็นไปไม่ได้เลยนะครับเป็นการกบฏที่เกิดขึ้นจริงได้รับการยุยงจากฝั่งตะวันตก นะครับและปัญหาความขัดแย้ง <coughs> ที่เกิดขึ้นระหว่างรัฐมนตรีกลาโหมกับปรีโกจิน ที่อยู่ในสงคราม และก็ปรีโกจินได้นำกำลังจากยูเครนเข้ามาทำการปะทะ กับทางฝั่งของรัสเซีย แต่สุดท้าย นะครับก็มีการเจรจากันเกิดขึ้น ต่อมาปรีโกจินเนี่ยนะฮะก็ มีการเข้าประชุมแล้วก็เดินทางไปใน รัสเซียไปประชุมกลุ่มบริกส์นะครับไปโผล่ขึ้นมาอย่างกระทันหันต่อมาขณะเดินทางกลับ ก็โดน ยิงถล่ม นะครับแล้วก็เกิดเครื่องบินระเบิดนะฮะซึ่งก็มีรายงานว่าไม่มีจากสหรัฐอเมริกายืนยันว่าไม่มีการยิงขีปนาวุธขึ้นไปแต่ระหว่างนั้นก็มีโดรนทำการโจมตีระหว่างรัสเซียกับยูเครน แต่สหรัฐบอกว่าไม่ได้มีการยิงขีปนาวุธเข้าใส่เครื่องบินดังกล่าวนะครับแต่ข่าวกรองของอังกฤษเนี่ยยืนยันนะครับว่าเป็นฝีมือของ ทหารของทางฝั่งรัสเซียเป็นหน่วยลับของรัสเซียเป็นคนดำเนินการซึ่งในศพก็ปรากฏว่าผู้เสียชีวิตทั้งหมด ที่อยู่บนเครื่องบินนะครับก็ถูกตัดหัว แล้วก็อังกฤษก็ประเมินว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย ทาง รัสเซียต้องการที่จะทำละครโรงใหญ่ให้โลกเห็น ถึงผู้ที่ก่อการกบฏจะต้องได้รับบทเรียนเช่นใด นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศ ก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทีฆายุโก โโหตุ มหาวชิราลงกรณ์ ปวงชาวไทยถวายพระพรวรางกูล ทะเลิงทวัน สืบราชไอสูร เจิดจำรูนพระเจ้าแผ่นดินสินักรา แผ่นดินไทย ในรัชกาลที่10ทรง อุทิศ เพื่อปวงประชาสืบสารงานพระราชบิดาขอพระสยามเทวาคุ้มครองพระองค์ แผ่นดินไทยมีความศักดิ์สิทธิ์ฤทธา มีใจเมืองเป็นศูนย์พลังแห่งความรุ่งเรือง มีพระหลักเมืองและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง คุ้มครองปกปักรักษา แต่แผ่นดินก็ต้องมีพระผู้นั่งเมืองด้วยผู้มีบุญญาธิการมาผ่านพิภพเป็นพระเจ้าแผ่นดิน ที่ได้ผ่านการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกครบพลังศักดิ์สิทธิ์ฤทธา เป็นพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินมหาวชิราลงกรณ์มหิศรภูมิพลราชวรางกูลกิติสิริสมบูรณ์อดุลยเดชสยามินทราธิเบศรราชวโรดมบรมนาถบพิตรพระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัว ขอเดชะพระทรงเป็นพระมิ่งขวัญ พระบุญญาธิการดังร่มโพธิ์ใหญ่ พระบารมี นำชาติพ้นภัยราษฎรเดือดร้อนณแห่งหนใดทรงรีบช่วยด้วยพระเมตตา ทรงเป็นกษัตริย์จอมทัพเกรียงไกร ทรงเป็นกษัตริย์นำราชให้จิตอาสา ทรงเป็นกษัตริย์ ดวงใจของไทยประชา ทรงเป็นกษัตริย์ที่รักนคราเหนือยิ่งสิ่งใด สารงานพระราชบิดา ขอพระสยามเทวาคุ้มครองพระองค์ ขอรัชกาลที่10ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน